สวัสดีครับผมมาร์คนี่คือช่อง ThaiTopFitness วันนี้ผมจะพูดถึงมารยาทในการออกกำลังกายใน Fitness นะครับแต่ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องนี้นะครับต้องขอขอบคุณทาง fitwhey.com fitwhey.com เป็นเว็บไซต์ที่ขายอาหารเสริมที่ดีที่สุดและถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็มี Fitness อีกด้วยนะครับที่โชว์ดีซีแล้วก็ลาดพร้าว101แยก39ครับเข้ามาดูครับ เมื่อเรามาออกกำลังกายที่ Fitness ครับมันจะเป็นสถานที่ที่เราใช้ร่วมกับคนอื่นเราไม่ได้ใช้อยู่คนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ผมจะพูดถึงมารยาทในการออกกำลังกายใน Fitness ครับทั้งหมดวันนี้นะครับมี7ข้อ 1. การถ่ายเซลฟี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับที่เราอยากจะถ่ายเซลฟี่อาจจะเก็บไว้หรือว่าแชร์ให้เพื่อนๆดูทาง Instagram หรือ Facebook นะครับแต่ว่าเนี่ยที่เราไม่ควรทำโดยเด็ดขาดก็คือถ่ายเซลฟี่ในห้องน้ำครับเพราะว่ามันจะมีคนอื่นที่กำลังแต่งตัวอยู่นะครับมันไม่เหมาะสมครับต่อให้คุณตั้งใจที่จะถ่ายโดยที่แบบไม่ติดคนอื่นก็เถอะเราไม่ถ่ายเซลฟี่ในห้องน้ำหรือว่าห้องแต่งตัวที่ Fitness โดยเด็ดขาดนะครับสำหรับใครที่อยากจะจับผิดผมนะครับที่ผมถ่ายวิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะครับผมถ่ายก่อน Fitness เปิดนะครับก็เลยไม่ผิดนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงเวลาที่ Fitness เปิดนะครับผมไม่มีทางเข้าไปถ่ายวิดีโอในห้องน้ำครับ 2. ถอดเสื้อออกกำลังกาย Fitness บางที่อนุญาตให้ทำครับแต่ส่วนใหญ่ไม่อนุญาตให้ถอดเสื้อออกกำลังกายนั่นเป็นเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความสะอาดนะครับทีนี้เนี่ยเราไม่ถอดเสื้อออกกำลังกายถ้าเราอยากจะโชว์มากที่สุดเท่าที่ทำได้เราจะมีเสื้อกล้ามเท่ๆที่เราใส่ได้นะครับใครที่อยากจะได้รูปภาพหรือว่าวิดีโอตอนที่ตัวเองเนี่ยปั๊มนะครับก็ทำกันที่บ้านเราวิดพื้นเนี่ยหลายครั้งทำให้กล้ามเนื้อปั๊มขึ้นมานะครับแล้วก็ค่อยถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอที่บ้านครับใน Fitness เราต้องรักษากฎของเขานะครับเรื่องของความสะอาดแล้วก็เรื่องของการถ่ายเซลฟี่ด้วยครับ 3. การเก็บเวทนะครับที่เราจะเจอกันเป็นประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกดัมเบลที่เราออกกำลังกายเสร็จปุ๊บก็วางบนพื้นแล้วก็เดินไปนะครับหรือไม่ก็เป็นเครื่องที่เราใส่แผ่นน้ำหนักออกกำลังกายเสร็จปุ๊บก็ไม่เก็บนะครับมันไม่ใช่หน้าที่ของคนต่อไปที่จะมาเก็บเวทของเรานะครับเราต้องเข้าใจด้วยว่า คนต่อไปอาจจะเป็นคนแก่ก็ได้อาจจะเป็นคนที่ไม่แข็งแรงก็ได้แล้วเขาไม่สามารถเก็บเวทของเราได้ แล้วทำให้เขาใช้เครื่องนี้ไม่ได้นะครับซึ่งนั้นไม่แฟร์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเก็บเวททุกครั้งที่เราออกกำลังกายครับ 4. Not hogging the machine ภาษาอังกฤษเราจะพูดว่าเนี่ย don't hog the machine hog ก็คือเก็บให้ไว้เป็นของตัวเองอย่างเดียวนะครับหมายความว่าเราออกกำลังกายเครื่องใดเครื่องหนึ่งนะครับนานมากจนแบบคนอื่นเนี่ยมาใช้ไม่ได้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยครับที่ผมเจอก็คือคนออกกำลังกายแล้วก็นั่งเล่นมือถือแบบนานมากการที่จะเล่นมือถือระหว่างแต่ละเซตผมว่าไม่ผิดหรอกการที่เราอาจจะเก็บข้อมูลว่าเรายกไปเท่าไหร่กี่ครั้งกี่เซตความรู้สึกเป็นยังไงหรือว่าเปลี่ยนเพลงครับไม่ผิดแต่บางคนจะใช้นานเกินไปนะครับ แชทกับเพื่อนลงรูป Instagram อะไรก็แล้วแต่ทำให้ นั่งบนเครื่องนานจนเกินไปทำให้คนอื่นใช้ไม่ได้นะครับ ง่ายๆ ตอนที่เราออกกำลังกายเราก็จะแบบมี <laughs> แบบดูคนรอบข้างนะครับว่ามีใครรอใช้อยู่ไหม แล้วเราเล่นสลับกันก็ได้ ผมเล่น1เซตไปปุ๊บ แล้วก็ช่วงที่ผมพัก เขาก็เล่นเซตของเขาได้นะครับ มันจะทำให้พวกเราออกกำลังกายได้ โดยที่ไม่ต้องรอนานเกินไปครับ 5 ไม่ส่งเสียงดังจนเกินไปหรือว่าแบบเวอร์ อันนี้ผมเข้าใจว่าบางทีมันจะเป็นวันที่เรากำลังจะทำสถิติใหม่ของตัวเอง เราก็จะกำลังทำ PR ของตัวเองหนักที่สุดเท่าที่เคยยกนะครับ อาจจะมีการตะโกนบ้างนะครับ อันนี้ผมว่าไม่ผิดนะครับ แต่การที่จะตะโกนเนี่ยทุก rep ทุกครั้งทุกเซตนะครับ มันแค่เป็นการเรียกร้องความสนใจนะครับ ซึ่งจะรบกวนคนอื่น ตอนที่เขากำลังออกกำลังกายอยู่ครับ เพราะฉะนั้นเราส่งเสียงดังในบางกรณีนะครับ แต่ถ้าเราทำเป็นประจำนะครับ ก็เสียมารยาทครับ ข้อที่ 6 ง่ายๆนะครับ ก็เป็นข้อสำหรับคนที่ออกกำลังกายที่ฟิตเวย์ยิมนะครับ ก็เป็นมีประตูของพนักงานนะครับ เราอย่าได้ใช้ประตูของพนักงานง่ายๆนะครับ ประตูของพนักงานก็เอาไว้ให้พนักงานใช้อย่างเดียวนะครับ ถ้าคุณเป็นลูกค้านะครับ ก็สแกนเข้าทุกครั้งแล้วก็สแกนออกทุกครั้งนะครับ ง่ายๆ อย่าได้ใช้ประตูของพนักงานครับ ข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายนะครับ ให้เกียรติผู้หญิง ผมเคยเห็นวิดีโอที่มีผู้หญิง squat อยู่แล้วก็ตอนทุกครั้งที่ขึ้นมาเทรนเนอร์ของเขาตบก้น แล้วลงไปขึ้นมาตบก้น แล้วผมถามว่าเนี่ยตบก้นไปทำไม เขาบอกอ๋อจะกระตุ้นให้กล้ามเนื้อมาทำงานครับ มั่ว มันไม่มีความจำเป็นที่คุณจะไปตบก้นผู้หญิง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วเทรนเนอร์ของคุณจับร่างกายของคุณมากเกินไป คุณไม่ได้คิดไปเองนะครับ ให้เปลี่ยนเทรนเนอร์เถอะ ส่วนของคนอื่นๆนะครับ ถ้าเราเห็นผู้หญิงกำลังออกกำลังกายอย่าได้แบบมองมากเกินไปแบบหื่นๆหรือว่าถ่ายวิดีโอถ่ายรูป ให้เกียรติเขาไม่ต้องเข้าไปจีบเขา นี่เป็น Fitness นะครับเขาควรจะเข้ามาออกกำลังกายได้ด้วยความมั่นใจว่านี่แหละ ที่สร้างสุขภาพของเรานะครับ ไม่ใช่ว่าเขาต้องหลบผู้ชายคนนี้คนนั้นมองเยอะนะครับ อย่าได้ทำแบบนี้นะครับ ให้เกียรติผู้หญิงดีกว่า นี่แหละครับ7ข้อของผมนะครับ มีอะไรที่ผมพลาดไหมมีอะไรที่ผมลืมไหมอยากจะเสริมอะไรไหมคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมมีแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดเปิด notifications แล้วก็เจอกันครั้งหน้าเวลาเดิม2ทุ่มสวัสดีครับ